สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาในหัวข้อที่สามสิบหกนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ประโยชน์แห่งการถูกรับเป็นบุตรการถูกชำระให้บริสุทธิ์และการทำให้เป็นผู้ชอบธรรมการถูกนับให้เป็นผู้ชอบธรรมมีอะไรบ้าง นะครับก่อนที่จะไปถึงหัวข้อตรงนั้นนะครับเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับว่าเราได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตกลับมาทบทวนบทเรียนเมื่อครั้งที่แล้วของเรานะครับก่อนที่เราจะจาก ข้อสามสิบห้า มาถึงข้อสามสิบหกนะครับ มีคำถาม สองสาม คำถามครับที่ผมอยากจะเรียนถามพี่น้องที่รักทุกท่านถ้าท่านใดตอบได้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเราได้จับหลักของเรื่องการชำระให้บริสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้ท่านเองได้มีโอกาสที่จะกลับไปนะครับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับและถ้าเกิดท่านมีโน้ตนะครับสมุดโน้ตจดไว้นะครับก็จะเป็นตัวช่วยอย่างดี คำถามแรกครับก็คือผู้ใดสมควรที่จะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์เพราะเหตุใด คำถามแรกนะครับผู้ใดสมควรจะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์เพราะเหตุใด ประการที่สองครับ พระเจ้าทรงชำระเราให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร พระเจ้าทรงชำระเราให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร ประการสุดท้ายครับคำถามสุดท้าย สิ่งที่เราต้องมี ในกระบวนการรับการชำระให้บริสุทธิ์คืออะไร สามข้อนี้ครับถ้าพี่น้องตอบนะครับ ก็ ตอบถูกแสดงว่าพี่น้องเข้าใจครับตอบผิดพี่น้องลองกลับไปฟังดูนะครับ ถ้าไม่มีเวลาย้อนกลับพรุ่งนี้ผมจะเฉลย นะครับเราอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กันบ้างนะครับ ก็ขอพระเจ้าช่วยเหลือเมตตาพวกเรา ก่อนที่เข้าสู่เนื้อหาใน หัวข้อปุจฉาวิสัชนา หัวข้อที่สามสิบหกนะครับให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันครับเชิญครับ
ภายใต้กางเขนพระเยซูข้าอยู่ด้วยความเต็มใจ เป็นร่มพระคุณยิ่งใหญ่ไพศาลอยู่ใน แดนดินเปลี่ยวเปล่า เหมือนบ้านพักร้อนกลางดงพงป่ามันข้ามีซุ้มอาศัย ใครร้อนอ่อนใจให้มาอย่ารอใครขอประทานดังใจ ที่ไม้กางเขนพระเยซูบางทีเห็นด้วยตาใจ พระองค์ผู้ทรงทนทุกข์เพื่อข้าพระกายทุกข์ทรมาน จิตข้าแสนเศร้าน้ำตาหลั่งไหลในใจข้าเห็นสองอย่าง คือความรักของพระเจ้าช่วยข้าและตัวเองไร้ราคา ขอพึ่งกางเขนเป็นร่มเย็นเป็นที่ข้าได้อาศัย ข้าไม่พึ่งสิ่งอื่นแต่อย่างใดข้าพอใจเห็นพระพักตร์ ยอมปล่อยให้โลกไปตามวิธีข้านี้ไม่ขอสิ่งใด บาปข้าหนักหนาอันนาละอายตรึงไว้ที่ไม้กางเขน
พี่น้องครับในเรื่องเนื้อหาที่เราจะเข้ามาสู่การ สร้างด้วยพระวจนะนะครับก็ปรากฏอยู่ในธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่หนึ่งข้อที่ห้านะครับพระวจนะวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เหตุฉะนั้นเมื่อเราเป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขกับพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โดยทางพระองค์ เราจึงได้เข้าในร่มพระคุณที่เรายืนอยู่โดยความเชื่อ และเราชื่นชมยินดีในความหวังใจว่า จะได้มีส่วนในสง่าราศีของพระเจ้า ยิ่งกว่านั้น เราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความอดทน และความอดทนทำให้เกิดมีประสบการณ์ และประสบการณ์ทำให้เกิดมีความหวังใจ และความหวังใจมิได้ทำให้เกิดความละอาย เพราะว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่เราแล้ว พี่น้องครับโปรดฟังครั้งนะครับผมจะอ่านเป็น เวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับสองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ เวอร์ชันสองศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรมโดยความเชื่อแล้ว เราจึงอยู่อย่างสงบสุขเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โดยทางพระองค์เราจึงเข้ามายืนอยู่ในร่มพระคุณนี้ และเราชื่นชมยินดีในความหวังว่าจะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้า ยิ่งกว่านั้น เราก็ชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากด้วยเพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน และความทรหดอดทนทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการที่เป็นเช่นนั้น ทำให้มีความหวัง และความหวังจะไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว พี่น้องครับเมื่อเราหันกลับมาดูนะครับว่าการที่เราถูกนับให้เป็นคนชอบธรรมการที่เราถูกรับให้เป็นบุตรและ การถูกชำระให้บริสุทธิ์นั้น ถามว่าในฐานะที่เรา เป็นคริสเตียนเราได้อะไร คำตอบนะครับ ประโยชน์ที่เราได้รับเมื่อเราเข้าสู่กระบวนการทำให้เป็นผู้ชอบธรรมการรับเป็นบุตร และการชำระให้บริสุทธิ์คือ หนึ่ง ความมั่นใจในความรักของพระเจ้า สันติสุขในจิตสำนึกผิดชอบ ความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประการที่สอง พระคุณของพระเจ้าที่ทวีมากขึ้นในชีวิต ประการที่สามความมุมานะ จนถึงบั้นปลายของชีวิต พี่น้องครับมีสามประการนะครับผมขอสรุปให้สั้นลงเพื่อที่จะจดจำได้ง่ายนะครับ ประโยชน์ที่เราได้รับเมื่อเราเข้าสู่กระบวนการการ ทำให้ถูกนับให้เป็นผู้ชอบธรรมการถูกรับให้เป็นบุตรและการชำระให้บริสุทธิ์คือ ความมั่นใจในความรักของพระเจ้า สันติสุขที่อยู่ในใจสำนึกผิดชอบและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่คือประการแรกครับประการที่สองก็คือพระคุณของพระเจ้าที่มากขึ้นในชีวิต ประการที่สามก็คือความมุมานะอุตสาหะครับที่จะไปถึงบั้นปลายของชีวิตสามประการนี้ครับ พี่น้องครับกระบวนการการทำให้เป็นผู้ชอบธรรมหรือการถูกนับให้เป็นผู้ชอบธรรม กระบวนการ นี้นะครับ เป็นการเกิดครั้งเดียวและมีผลตลอด การถูกรับให้เป็นบุตรก็เช่นเดียวกันครับก็เป็นการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียว ตอนที่เรารับเชื่อในพระเยซูและบังเกิดใหม่เกิดขึ้นครั้งเดียวครับ แล้วก็มีผลตลอดไป แต่ กระบวนการการชำระให้บริสุทธิ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นและมีผลตลอดไปไม่ได้เกิดชั่วข้ามคืนไม่ใช่ครับแต่เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เปลี่ยนแปลง ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับ ทำให้เราเห็นถึงความจริงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนิรันดร์นะครับ อย่างน้อยสองประการด้วยกันครับ ประการแรกครับ เมื่อเรากลับมาดูกระบวนการที่เราถูกนับให้เป็นผู้ชอบธรรม กระบวนการที่เราถูกรับให้เป็นบุตร และกระบวนการที่เราถูกชำระให้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นกระบวนการจำเป็นต่อการรับความรอด สิ่งที่สำคัญก็คือย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ หลักข้อเชื่อในเรื่องนี้ที่ถูกต้องนั้น เน้นให้เห็นถึงความสำคัญของกระบวนการทั้งสามนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้เชื่อแท้ทุกคนต้องผ่านการ ถูกรับถูกนับให้เป็นผู้ชอบธรรม ผู้เชื่อแท้ทุกคนต้องผ่านการถูกรับให้เป็นบุตรของพระเจ้า และผู้เชื่อแท้ทุกคนจะต้องอยู่ในขบวนการที่กำลังถูกชำระให้บริสุทธิ์ นั่นแหละครับคือ เป็นหลักฐานที่แสดงว่าเราเป็นผู้เชื่อแท้ ถ้าเราไม่ได้ผ่านนะครับทั้งสามประการที่ได้กล่าวไปแล้ว ข้อสงสัยเกิดขึ้นครับว่าเราเป็นผู้เชื่อแท้หรือยัง หรือถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ว่าเรา เป็นอย่างไรเกิดกระบวนการอะไรในชีวิตของเรา นั่นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจมาก พี่น้องครับ ไม่ได้หมายความว่าผู้เชื่อทุกคนจะได้รับประโยชน์อื่นๆ จากพระคุณของพระเจ้าไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่เราจะเรียนรู้ในบทเรียนนี้ ก็คือ เรากลับมาถึงความเชื่อพื้นฐานหรือหลักคำสอนพื้นฐาน ในเรื่องของชีวิตคริสเตียน นะครับ พื้นฐานชีวิตคริสเตียน เราจะต้องรู้ว่าเรา ถูกนับหรือถูกรับให้เป็นผู้ชอบธรรมแล้ว พื้นฐานชีวิตคริสเตียนเราต้องรู้ว่าเรา ถูกรับให้เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว พื้นฐานชีวิตคริสเตียนเราต้องรู้ว่าเรากำลังอยู่ในกระบวนการการ รับการชำระให้บริสุทธิ์อยู่ เรากำลังอยู่ในกระบวนการนี้อยู่ กระบวนการนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆแบบค่อยเป็นค่อยไป กระบวนการนี้ต้องการความถ่อมใจ ต้องการจิตใจแห่งการเชื่อฟัง ต้องการท่าทีในการตอบสนอง ต่อการทรงนำของ พระวิญญาณบริสุทธิ์ และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการอ่านพระวจนะของพระเจ้า นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ครับ พี่น้องครับ น่าเสียดายนะครับ หลายหลายคนเนี่ย คิดว่าตัวเองมาเป็นคริสเตียน แต่ไม่รู้เรื่องเหล่านี้ครับ พอมาเป็นคริสเตียนปุ๊บก็กลายเป็นนักศาสนา ก็คือมาประกอบพิธีทางศาสนา มาถวายทรัพย์ มาทำงานนู่นนี่นี่นั่น แต่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ เมื่อไม่เข้าใจเรื่องนี้ ชีวิตเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับ จะเปลี่ยนจากภายในจริงๆหรือเปล่าครับ ไม่มีใครรู้ ทีนี้ถ้าเกิดชีวิตไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเฉพาะภายนอก ภายนอกก็อาจจะมีคนยอมรับ แต่ภายในเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็กลายเป็นคนสองแบบสองมาตรฐานครับ นั้นอยู่บ้านแบบหนึ่งอยู่ที่ทำงานแบบหนึ่งอยู่โบสถ์เป็นอีกแบบหนึ่ง อันนั้นเรียกว่าถูกครอบงำด้วยวิญญาณศาสนา วิญญาณศาสนานั้นเป็นวิญญาณแห่งการหลอกลวงนะครับ ศาสนานั้นเป็นการถือแต่เปลือกนอกถือตามพิธีกรรมถือตามประเพณี ถือตามการปฏิบัติของคนอื่นเลียนแบบครับแต่จริงๆข้างในไม่ได้ถูกเปลี่ยนอย่างแท้จริงนี่คือสิ่งที่ เป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะครับพี่น้อง เป็นเรื่องสำคัญ กระบวนการต่างๆเหล่านี้นะครับที่อยู่ในคำสอนเรื่องนี้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยการเปลี่ยนแปลงจากข้างในออกมาสู่ข้างนอกนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับนอกจากเจ้าตัว กับพระเจ้าครับ พระเจ้าเท่านั้นที่รู้กับเจ้าตัวว่าเจ้าตัวรู้ไหมว่าตัวเองนั้นถูกเปลี่ยนแปลงจากข้างใน เจ้าตัวรู้ไหมว่าเราถูกนับให้เป็นคนชอบธรรมแล้ว เจ้าตัวมีความถ่อมใจพอมีความเชื่อฟังพอมีจิตใจที่มีท่าทีในการที่รับการทรงนำของพระเจ้าเชื่อฟัง ถ่อมใจกับใจใหม่พี่น้องครับมีไหมครับถ้ามีเราจึงจะมั่นใจได้ว่าเราเป็นผู้ที่เชื่อที่แท้จริงครับไม่ใช่ผู้เชื่อเทียมเท็จ ประการสำคัญประการต่อไปก็คือ ประโยชน์ที่เรากำลังพูดนี้ มันเกี่ยวข้องกับความมั่นใจในความรอดครับ มันเกี่ยวข้องกับสันติสุขในใจจิตสำนึก สันติสุขในจิตสำนึก ความชื่นชมยินดี นะครับเป็นเรื่องทั้งหมดที่เราจะได้จากการที่เราบังเกิดใหม่ เราถูกนับให้เป็นคนชอบธรรมเราถูกรับเป็นบุตรและเราถูกชำระให้บริสุทธิ์อยู่ในกระบวนการการชำระให้บริสุทธิ์มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เกิดขึ้นและดำเนินอยู่ในคนคนนั้น ประโยชน์อื่นๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยตัวมันเองแต่เกิดมาจากประโยชน์หลักทั้งสามประการนี้ ประโยชน์หลักทั้งสามประการนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งสามประการนี้คือ การถูก นับให้เป็นผู้ชอบธรรม การถูกรับให้เป็นบุตรและการ อยู่ในกระบวนการการชำระให้บริสุทธิ์นั้น ทำให้ เราเกิดความมั่นใจในความรอด ทำให้เรามีสันติสุขกับจิตสำนึกของเรา และ เราให้มีทำให้เรามีความชื่นชมยินดีในชีวิต มีสันติสุขที่เกิดขึ้นครับพี่น้องครับนั่นคือ สิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อผมได้ ใคร่ครวญถึงประเด็นนี้พี่น้องครับมันเป็นเรื่องแห่งความชื่นชมยินดีนะครับเป็นเรื่องแห่งความหวัง มันเป็นเรื่องแห่งการที่เรา สามารถที่จะกระโดดโลดเต้นมีความสุขยินดีเป็นล้นพ้นได้เพราะอะไรครับเพราะว่า พระเยซูเจ้าได้ทรงนำสิ่งเหล่านี้มาถึงเรา การสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขน การที่พระองค์ได้ทรงรับความทุกข์ทรมาน การที่พระองค์ได้เป็นขึ้นจากความตาย ทำให้เราทั้งหลายได้รับสิ่งเหล่านี้ และเมื่อในสถานภาพของการถูกนับให้เป็นผู้ชอบธรรม สถานภาพที่เราเป็นลูกของพระเจ้า สถานภาพที่เราบริสุทธิ์ขึ้นมีชีวิตที่อยู่ในการถวายเกียรติพระเจ้า ด้วยความบริสุทธิ์ที่เรามีอยู่นั้นก็ทำให้เราได้รับพระพร ทำให้เกิดสันติสุขในใจทำให้เกิดความมั่นใจในความรอดทำให้เกิดความชื่นชมยินดีมีสันติสุข เป็นล้นพ้นที่เกิดขึ้นในใจ พี่น้องครับขอให้สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับพี่น้องที่รักของผมทุกทุกท่านที่ฟังเสียงศิษยาภิบาล ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตานะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่พระวจนะของพระองค์นั้นทำให้พวกข้าพงหลายได้รู้ว่า เมื่อข้าพงหลายมีทั้งสามประการ ก็คือการถูกรับให้เป็นผู้ชอบธรรมแล้ว การถูกนับให้เป็นลูกของพระองค์แล้ว และการอยู่ในกระบวนการการรับการชำระให้บริสุทธิ์ ข้าพงทั้งหลายจะมีความชื่นชมยินดีมีความสันติสุขในใจมีความมั่นใจในความรอดมั่นใจใน ชีวิตนิรันดร์ที่ พวกข้าพงทั้งหลายมีอยู่ บังเกิดเป็นความชื่นชมยินดีเป็นสันติสุขภายในแม้ว่า ข้าพงทั้งหลายบางคนบางท่านอาจจะอยู่ในความทุกข์ยากลำบากอาจจะอยู่ใน ระหว่างการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญในชีวิต อาจจะอยู่ในระหว่างการเจ็บไข้ได้ป่วย ขอพระเจ้าได้ทรงโปรด ให้สันติสุขเหล่านี้ได้บังเกิดขึ้นในจิตวิญญาณของพวกข้าพงษ์ทั้งหลาย ให้ความชื่นชมดี ที่อยู่ภายในเกิดขึ้น เป็นสันติสุขที่อยู่ภายในเป็นความมั่นใจในความรอดที่มีวันหนึ่งข้าพงษ์ทั้งหลายจะ ต้องไปพบกับพระองค์ทุกทุกคนอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าได้ทรงเสริมกำลังความเชื่อ ประทานจิตสำนึก ที่บริสุทธิ์ ประทานสันติสุขที่อยู่ในส่วนลึกของจิตใจ อยู่เหนือความเจ็บปวด อยู่เหนือความ ต้องการที่ไม่ชอบทั้งหลาย หยิบยกเอาสิ่งต่างๆที่พระองค์ไม่พอพระทัยในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายออกไป นี่เป็นคำทูลขอเป็นคำอธิษฐานของพวกข้าพระองค์หลายในเช้าวันนี้ กราบทูลขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ